สวัสดีครับ ผมท็อป VCD Thai Music นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว VCD คอนเสิร์ตคาราโอเกะนะครับ ชุดคอนเสิร์ต for Fan โดยเบิร์ดธงชัยนะครับ อย่างแรกเดี๋ยวผมจะมาดูหน้าปกก่อนเลยนะครับ หน้าปกนะครับก็จะมีรูปบ้านนะครับ มีโลโก้รูปบ้าน จี เอ็ม เอ็ม Grammy Home Concert Karaoke นะครับ บนสุดก็จะเป็นมีรูปตัว G นะครับ ก็จะมีชื่อคอนเสิร์ตคาราโอเกะนะครับ แล้วสี่คนนี้นะครับ ก็จะมีเบิร์ดธงชัย มีนัทมีเลีย มีแคทริยาอิงลิชนะครับ แล้วก็มีจินตลาพูนลาภนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปเบิร์ดธงชัยนะครับ อันนี้จะเป็นชื่ออัลบั้มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวันเวลาที่จะออกตัวคอนเสิร์ตนะครับ แล้วก็จะเป็นแขกรับเชิญนะครับ จะมีแขกรับเชิญจินตลาพูนลาภ นัทมีเลีย และแคทริยาอิงลิชนะครับ แล้วก็จะมีสปอนเซอร์นะครับ อัลบั้มชุดนี้ครับ ได้รับการสนับสนุนจาก Panasonic Mobile Phone นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปโลโก้ VCD Concert Karaoke คูณสองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น จี เอ็ม เอ็ม Grammy แบบเล็กๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Home Home Use Only นะครับ อนุญาตให้ใช้เพื่อความบันเทิงภายในที่พักอาศัยเท่านั้นนะครับ และนี้ก็จะเป็นรูป จี เอ็ม เอ็ม Grammy จะมีโลโก้ จี เอ็ม เอ็ม Big เอ็ม จี เอ นี้ก็จะเป็นราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ อันนี้ก็จะสลักชื่อนะครับ คอนเสิร์ตคาราโอเกะนะครับ ต่อไปก็มาดูข้างหลังกันเลยนะครับ อ่า ข้างหลังก็จะมีชื่ออัลบั้มนะครับ ชื่อนักร้องเบิร์ดธงชัยนะครับ แล้วก็จะมีแผ่นที่หนึ่งกับแผ่นที่สองนะครับ อัลบั้มชุดนี้มีทั้งหมดสองแผ่นด้วยกันนะครับ แผ่นที่หนึ่งจะจะมีไตเติ้ลเพลงแฟนจ๋า ชาติก่อนมารีชาตินี้แครอน บูมแมลงคู่แท้รู้ไหมว่าฉันคิดถึง คนไม่มีแฟนอยากเป็นแฟนเธอเต้นรำทำครัว ต้องโทษดาว อ้อมแขนที่ว่างเปล่าก็จะมี นักร้องสองคนนะมีเบิร์ดธงชัยกับนัทมีเรียนะครับ แล้วก็เพลงโอเคนะคะกับนอกสายตานะครับ ก็จะมีสองนักร้องด้วยกันนะครับ ก็จะมีเบิร์ดธงชัยกับแคทเรียเอ็งลิสนะครับ แผ่นที่สองนะครับ ก็จะมีเพลงซ่อมได้นะครับ เวอร์ชั่นหมอลำนะครับ จะมีสองนักร้องด้วยกันนะครับ ก็คือเบิร์ดธงชัยร้องกับจินตลาพูนลาภนะครับ อันนี้ก็คือเพลง In Feel Good นะครับ My Girl แก้วตาแก้วโตอย่างแรงมาทำไม เบิร์ดธงชัยร้องกับจินตลาพูนลาภนะครับ แฟนจ๋าสุดๆแบบรีมิกนะครับ แบบเวอร์ชั่นพิเศษนะครับ จะร้องกันทั้งสี่คนนะครับ เบิร์ดธงชัยจินตลา แคทริยา และนัทมีเรียนะครับ ชาติก่อนมารีชาตินี้แครอนแบบรีมิกนะครับ เล่าสู่กันฟังเวอร์ชั่นหนึ่ง เล่าสู่กันฟังเวอร์ชั่นสองนะครับ แล้วก็จะมีรูปเวทีคอนเสิร์ตนะครับ มีที่นั่งอย่างเยอะเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโลโก้สีส้มนะครับ โลโก้ พี บี ซี นะครับ หรือจะเรียก Playback Control นะครับ ใหม่ล่าสุด เลือกเพลงได้ด้วยระบบหน้าจอเมนูแสดงรายชื่อนะครับ จะสามารถเลือกเพลงได้นะครับ ใน พี บี ซี นะครับ หรือ Playback Control นะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะครับ ภาพรวมของเบิร์ดธงชัยและการแสดงของเขานะครับ อัลบั้มนี้นะครับ สงวนลิขสิทธิ์เมื่อเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ อันนี้ก็จะเป็น running time นะครับ running time ก็คือการเล่นของทั้งหมดนะครับ การเล่น การเล่นของทั้งหมดนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบ นาทีนะครับ ผมกะประมาณก็ประมาณสัก ประมาณสักสองชั่วโมงนั่นแหละครับ สองหรือสามชั่วโมงนั่นแหละครับ อันนี้ก็จะเป็นโลโก้ Compact Disc Digital Video นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโลโก้ วี ซี ดี คูณสองนะครับ คูณสองก็คือมีสองแผ่นด้วยกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ของเขานะครับ บริษัท จี เอ็ม Grammy นะครับ ได้รับการอนุญาตและจำหน่ายโดยบริษัท เอ็ม จี เอ นะครับ อันนี้เขาก็จะบอกที่อยู่ของเขานะครับ นี่ก็จะเป็นบาร์โค้ดนะครับ วันที่ผลิตนะครับ วันที่สี่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ วางจำหน่ายวันที่ ยี่สิบ เดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ วิธีใช้เพื่อดูและการฟังนะครับ จำนวนเพลงก็มีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด เพลงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นใบอนุญาตนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ลายเซ็นของผู้รับรองสำเนานะครับ อันนี้ก็คือ รหัสใบอนุญาตนะครับ รหัสใบอนุญาตอัลบั้มชุดนี้ก็คือกท เจ็ดแปดห้าเก้า ทับสี่ห้านะครับ เดี๋ยวก็จะมาดูข้างในกันเลยนะครับ ปึ๊บ ข้างในนะครับก็จะมี ปกข้างในกับแผ่นซีดีนะครับ เดี๋ยวจะมาดูแผ่นซีดีกันเลยนะครับ แผ่นซีดีนี้ครับ อันนี้คือแผ่นหนึ่ง อันนี้ก็คือแผ่นสองนะครับ จะมีทั้งหมดสองแผ่นด้วยกันนะครับ อันนี้ก็จะมีปก หลังอีกนะครับ จะเป็นรูปแบบรูปโคมไฟบนเวทีนะครับ จะมีรูป โครงเหล็กด้วยนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น ชื่ออัลบั้มนะครับ โดยนักร้องเบิร์ดธงชัยนะครับ วิขออภัยนะครับ แผ่นหลุดครับ ขออภัยครับ อันนี้ก็จะเป็นแผ่นซีดีนะครับ เดี๋ยวมาดูแผ่นซีดีกันเลยนะครับ แผ่นซีดีจะเป็นรูปแบบแผ่นที่หนึ่งจะเป็นแผ่นแบบปกสีดำนะครับ สีขาวก็จะเป็น ก็จะเป็นเวทีกับโคมไฟข้างบน ของเวทีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโลโก้บ้านนะครับ โลโก้ จี เอ็ม เอ็ม Grammy Home Concert Karaoke นะครับ แล้วก็จะมี ชื่อ ชื่ออัลบั้มนะครับ โดยธงชัยแม็กอินไตรนะครับ ก็จะกำหนดแผ่นที่หนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีโลโก้ Compact Disc Digital Video นะครับ เอ็ม จี เอ นะครับ นี่ก็จะเป็นรหัส รหัส ใบอนุญาตนะครับ อันนี้จะเป็นคำเตือนนะครับ คำเตือนเกี่ยวกับ ลิขสิทธิ์เพลงนะครับ เกี่ยวกับลิขสิทธิ์เพลงและบทลงโทษตามกฎหมายนะครับ ดูข้างหลังเลยนะครับ ข้างหลังก็ แผ่นก็ ไม่เป็นรอยนะครับ แผ่นก็ ดีอยู่นะครับ ไม่มีรอยด้วยนะครับ มาดูแผ่นที่สองนะครับ แผ่นที่สองนะครับ ก็จะเป็นพื้นสีขาวนะครับ พื้นหลังสีขาวนะครับ แต่รูปเวทีนะครับ แต่รูปเวทีจะเป็นสีดำนะครับ รูปแบบก็จะทำเหมือน เหมือนแผ่นแรกนี่แหละครับ แผ่นที่หนึ่งนั่นแหละครับ แล้วก็จะมี ดิสสอง ดิสสองคือแผ่นสองนะครับ แล้วก็จะมีคำเตือนด้วยนะครับ ทำเหมือนแผ่นที่หนึ่งเลยนะครับ แผ่นที่สองก็จะมาดูข้างหลังเลยนะครับ ข้างหลังแผ่นก็ไม่ค่อยมีรอยนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ มันแผ่นมันหลุดนะครับ ขอโทษด้วย อันนี้ก็จะมีรูปภาพรวมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของการแสดงนะครับ มีเบิร์ดธงชัย มีจินตลานะครับ อันนี้คือภาพรวมนะครับ ตรงหลังจินตลาจะเป็นแดนเซอร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับกฎหมายของลิขสิทธิ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบทลงโทษนะครับ ตามกฎหมายของเกี่ยวกับการละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ อันนั้นท่านผู้ชมให้ไปอ่านเอาเองนะครับ ต่อไปก็มาดูข้างหลัง ขออภัยนะครับ ต่อไปก็มาดูข้างในปกเลยนะครับ โอ้โห ยาวมากเลยครับ ข้างในก็จะเป็นข้อมูลของอัลบั้มชุดนี้นะครับ จะเป็นเกี่ยวกับคอนเสิร์ตนะครับ เกี่ยวกับพวกวันเวลาการจัดคอนเสิร์ตนะครับ จะมีชื่อสถานที่ว่าจัดที่ไหนนะครับ ศิลปินเขาเป็นใครนะครับ แขกรับเชิญของเขาเป็นใครนะครับ วงดนตรีว่าเขาเป็นใครนะครับ วงวงดนตรีเพื่อสนับสนุนนะครับ อันนี้ก็ให้ไปอ่านเอาเองนะครับ ผมถ่ายแล้วท่านผู้ชมก็ไปอ่านเอาเองนะครับ ผมไม่อยากอ่านเยอะแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปเบิร์ดธงชัย อันนี้จะมาจากอัลบั้มชุดรับแขกนะครับ เบิร์ดธงชัยกำลังร้องเพลงอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะครับ เกี่ยวกับการแสดงคอนเสิร์ตนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลของเขานะครับ ช่างภาพเขาเป็นใครนะครับ ใครเป็นผู้บันทึกเทปโทรทัศน์นะครับ ใครเป็นผู้ดำเนินการผลิตนะครับ ใครเป็นอำนวยการผลิตนะครับ อันนี้ให้ไปอ่านเอาเองนะครับ ผมไม่อยากอ่านมากมายแล้วครับ ให้ไปอ่านเอาเองนะครับ ข้อมูลพวกนี้นะครับอ่ะก็จบกันไปแล้วครับสำหรับการรีวิวคอนเสิร์ต for Fan โดยธงชัยแมดอินไตนะครับ ก็ได้ทำการรีวิวไปเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่ใน part หน้า บ๊ายบาย